เานะเนาะมันทามเผินละเผินชวนมาเนี no. ้ยวไปหน่อย ไปบ่ลงขึ้นใต้บ้อผิดมาเห้ยเนื้อบ่เนื yeah, ้อเนื้อไปใบบ้อผิดสั่งเลยเึ้ยเนื้อบ่อผิดมาบานิวเลยทำใบยังว่ะไปหาสะพอนเหมืนว่ะแต่บานิวทำเพิ่นเนาะมือนว่ะไปหาวันใจบ่อผิดมาแม่นเนาะผิดน้องเนาะออกไปในเมืองยีนดีทอนไป้นลาดต้อน ยอด้คลิปหรือว่าข้าเนาะเนาะไม่ได้กี่ค่ากันข้าเนาะเบิ้มเบิ้มเป็น long action เนาะ งี então, ้ยหมดแล้มามานี่เจอดขับเศร้าไ่นี่หรือว่าท่าจ่อยไ่หน่อยเนาะไาไปไปเดินทางไปทางเรือทางบัตรสะพอนเ่องดเด้นาอน่าองเนาะมาบันี้กับบอกับบันี้อีกแล้ว่น้องเนาะ ที่เฮือนบ้านสาวคอนนะพี่น้องเนาะมาฮอทที่ซองนะพี่น้องเนาะออกไปอัพคลิปแล้วเลยก็เขนีมาใหม่ครับพี่น้องเมาบุญยอดเห็ดหน่อยยังกระเล้วมันแล้วพี่น้องเนาะยีงแรงมาหนังมาลมมาโฟมมาลมนลมสะพานคือเก้านะพี่น้องเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อพี่น้องเนาะยินดีตอนหับเข้าสู่ช่องยูทูปบางยูแชนแนลดีแล้วพี่น้องเนาะ กันนะพี yeah. yeah. ่น well, uh, kind of yeah. uh, so ้องเนาะอโตัะพี่น้องเนี่ยเ็นอยู่เนาะอยู่ทางนี้เนาะสบายดีเด้อสะพอนเด้อสองพอนเนาะเป็นจริงเลยดินาะมือนีบมีแนวเห็ดเนาะมือนีเนาะเนี่ยเม็ดเบี้ยอะไรเข้ากันได้อันใด เช่นาให้ฮช่นาให้อาทุคือมาไกลเี่เนาะอย่าไรเนี่ยเมื่อนี้เพิ่นพักผ่อนพี่น้องเลยบ่ได้เห็ดเยอะเนาะอือผลบ่มีแนวเห็ดแล้วพี่น้องเลยเนาะยังก็แล้วมันแหละถอนไม้ก็มืดมันแหลวเนาะทีตัดก็มืดแล้วเนี่ย ทั S <S ้งง so bon ่ายๆเพิ่นก็ยังบไปขับมาเนาะสะพอนเนาะงานการติดงานทางเบื้องบ้านบริเละพี่น้องเนาะบริเลเดินทางเข้ามาต่อหน่อยเนาะนี่แหละนะพี่น้องเนาะมันก็เสียด้มานั่งกินข้าวกินน้ำนาะพี่น้องเนาะบม่ได้ซื้อเนี่ยขับมากินพี่น้องเลยเนาะอย่างหล่อไปหล่อมาหรือว่ายุข่าวพี่น้องเลยมีแต่นี่แหละ ของามาแจกมาอย่างนี iento, ja the the ้เลยเนาะของบลาพันไซเนาะพี่น้องเนาะห่อสมบลาพันไซกับกระป๋องปลาพี่น้องเลยเนาะอ่าบอกนีแนวยู่เนากินมือนีิบริเวณซื้อพี่น้องเนาบริเวณซื้อเนาะขอมมาเนาะมีเต็มนี่แหละปลากระป๋องสามแม่ครัวพี่น้องเนาะกระมอสบพี่น้องเลยเนาะแล้มาหนังกินน้ำนองน้ำน้ำเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะทางบ้านนี่เอื่อยกับเอื้อยพรอนเนาะพี่น้องเนาะมาหนังกินทางกับสาวพรอนเนาะพี่น้องเนาะ อะไรโอ้โหเนาะพระก็มืดขึ้นมาแล้วพี่น้องเลยเนาะตอนนี้เกิดอะไรอ่อเดี๋ยวแต่งพระข่าพระน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเนาะเรียวพระข่าวพระน้ำพี่น้องเนาะมืดอนี้ก็ไม่ได้แนาะกินยังไงพี่น้องเนาะเยี่ยงอะนะ

มาคอยแกอีกได้จะแกบุฟเฟเลยเบื้องีออกนี่เบื้องแกมันเห็นหมแกผิเบื้องนะครับมัก็ได้ไม่งน่อล แกแกบันทึกเรื่องมันบอกกระป๋องปลาพี่น้องเลยเนาะสามแม่กลัวพี่น้องเลยคือแรงขน้อยมาตุ๊กลายเนาะสามแม่กลัวพี่น้องเนาะนี่เลยบุได้ยังกินลายพี่น้องเลยสนถสนะมีเก่า ปิ่นไม่ใช่กองแต่ก็ที่ก็สาราทีเดียังไงฮะต่างมากและสนับสนุนโดยจากเปล่าพันไสพี่น้องเนาะสู้ข่อยว่าเมื่อนี่สู้เจ้าเมื่อนี่คือว่าอะไรบะนิวกับเนาะอยากซื้อหู้หูกันพี่น้องเลยเนาะเอาเงินแล้วพี่น้องเนาะเออตัวพี่น้องเนาะขอสนับพันไสกันเนาะ

จัก um, so ันเด้อพี่น้องเด้อจะโดยพี่น้องจะโดยล่างมือล่างไม่ล่างมือก่อนเนาะพี่น้องเนาะสุกๆๆฮะผู้สาวสุกให้ผู้บ่าวเนาะพี่น้องเนาะเห้งๆเออเหตุผลคนเห้ง้ร่างเลยววะมาค่อยล่างในบัาย ล่างบ่ล้างยังลนาหะมคนสูบหาเพลินเลยนะบเลยมาางาเรกออจวร่จะโรยจะจะโยพี่น้องจะโยเอา โต๊ะพี่น้องเนาะของกินโอ้ยแมงวันก็นได้กระป๋องปลาพี่น้องเลยกับฮอชมพี่นอ้อง<ด>กับอมเครียดเนาะพี่น้องเนาะโต๊ะมือหนึ่งโบมีเนกินลายเนาะพี่น,อน้องกินสามทีม่มีพี่น้องเนาะมาๆมาคินย่งองน้ำกันน้ำมา,นาคนค้ำสองคำงคำินมาเด้อสาวคอนสาวคอนค้ำ

เป็นอะไรต่างต่างอะไรกรีกิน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 น้ำกันปองปลาเนาะพี่น้องเนาะสามแม่กลัวพี่น้องเลยเนาะอย่าแม่หรือเปล่ากินแอร์ยิ้มเขาได้เลยเนาะมันจะมาเกลือยิ้เข่าเอาเทียนพี่น้องเลยเนาะเบลนืนบ่กินได้รมาเล่นบ่เนาะเอาขี้ออกก่อนบ่ chào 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 จะโดยพี่น้องจะโดยสมกอะไรกินอะไสี่คนเนาะกินได้บ่สุหมูสุกดิบเคยกินอยู่บ่ก็เกินมันก็เป็นยังดอกไม่เลอะจะโดยวะจะโดยอยู่เด้อจะโดยอยู่เด้ออ่างเนาะป๋องปลาคือกินดุริรักป๋องปลาเนาะ แซ็บเนาะเจ้าปองปลาบาะเตียงบอกเขาปองปลาแบบกระตุตนกระตนควานเผ็ดบล็อกตัวกามันฮะกาบาะเตียงเบดแล้วเบดแล้วบ่กเดแล้วขอเคยกินจือกินอยู่มันจิดมันเป็นเซีแล้วตอนนี้มันเป็นเซตแล้วข้าแล้วเนาะงตามเป็นเอฟซีบะเตียงพี่น้องเหรเนาะป้าตโตพี่น้องเหรเนาะเออบะเตียง ปองปลาปลาเตียงออกป้าบันนี้ไปซื้ออยู่ในอันอ <ss es> mm, <desp> <laughs> ัน <busca> มิลิม่ทเซโนนะพี่น้องเนาะลิม่ทเซโนมิลิมาาชิเว่นป้าว่ะหักดีได้พี่น้องเลยเนาะแซ่เสะกินง่อยปองปลาเนาะนักได้พี่น้องเลยยำยำห็ดยำยังแซ่บพี่น้องเลยปองปลาเนาะจะได้กินเยอะซอยเขายิ่งใครเสะ บม่ีหัใจไค,คดๆ้บางนาบีปอะไรไปปฏิบายนะ <c ười> บางนิวก็มากินข้าวไกล้แท้ข <c ười> ี่รถมากินข้าว <c ười> ขี่แบบเมนคลิปเก่าบานี้รเงนะขับรถมาแต่ชโนเพื่อมากินข้าวกับสาวพอ <c ười> รดอดรเย็น,นยังสมเยอกินดิได้หรก เป็นมึงรึเปล่าเป็นอะไรมีใครเข้าไหมแอมยังก็แอมแซ่บแอมแอมแอมไลน์แอมไลน์แอมไปวัน้องภาษาเวียดแอมแอมคันแซะไลาย์ด้วยสัตว์แอมลึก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  ืึกเอมปกติพางจิงเทาให้ไปหาเจ้าบอกบว่ามันเต็มใส่หมอเองแล้วเรากำลังขัางหมอต้มน้ำันเต็มใส่สรโตูกรตเนาะมานํากันได้่ะกระตาข้ามื่อยันไปเลมื่อลังกันอยู่ก่เอกระเจาะกเจนก่อนก็ะิ่งปะ Đúng rồi <laughs> là đi đi, rốt khác là bần tục, <laughs> đi ừ. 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 đi, thức giấc quá, thức đi anh đi cả, เผ็เเดเล่นอะไรๆเต๋อเต๋วเต๋วก๋วยเตี๋ยวบุ้แมนดีเนาะบุ้แมนก๋วยเตี๋ยวบ่เตี๋ยวละล่ะไขปะ่ปลากระป๋องพี่นนหน่อยเนาะไข่ปลากระป๋องแซ่บไหมนี่ไข่แ้ง แซ่บเลยเนาะตีเหลมันจะไกลๆมันกินเข่าแซ่บกินเรื่อมันแซ่บเนาะมันจะซีอกินเข่าพิซโน่เดี๋ยวมันแซ่บนอนได้มากินบ้านสะพอนี่บอกแม่บอสกินอยู่ใช้ก็ได้นะเจะาพ่อใได้จ๋านเนาะบอสบานิวพาบ่าวมันไสพี่น้องเนาะหาบานใจเพิ่์นพี่น้องเนาะเมื่อน่ะอยู่ทางบ้านทางเงินลุงอ่านเนาะพี่น้องเนาะบานิวก็ได้ทามเพิ่นอะไรนี่พี่น้องนเมื่อครับ ไม่ได้ทานเพิ่งมาปินชวนบอนิวไปหน่อยไปบ่ลงขึ้นใต้บ่เฮ้ยปิดเนื้อบอเนื้อเมื่อปะใช่ว่าอกไปสั่งเอขึ้นเนื้อบ่สเห็นไหมบอนิวเลยทานไปยั้งว่ะไปหาสะพอนเห็นว่มแต่บอนิวทานเพิ่นเนาเพิ่นว่าะไปหาวันใจบ่สเห่นไหมแม่นเนาะพี่นเนาะเนาะฮะเมื่อนี้ก็คือโอกาสชละเวลาเนาะพี่น้องเนาะไปคับเบานิว มา้าเบาพันใซมาหาวันใจเพิินยอมให้น้องมก็ได้เผากินดิคนอยาอะไได้จอยอื้มมาหืมหยิบนะหยรีแล้วเรียมวิ่งเรียมวิ่งอะ้รมันตกินร้อนจังเลยก็ได้พีีน้อย มมกินไรันสิตยกเจาออนหน่อยไม่คาม่รเราเนเจ้าเด้อคนตกอะไรได้ิเจ้าหน้าที่ชิบสามชิบสามบสิบเอ็ดส <13, S 1> ิบสเปนคนดีแออกินข้าวอิ่มแกัจังหน่อยเดินทางกลับี่ร้องเนานะมาเลยกรับไปเวียกต่อ เอาไปเบิ่งงานอยู่นะก่อนพี่น้องเอยเนาะคือว่าเพิ่นส่งมาเดี๋ยวสิไปรายมือบริด้ไปจักเทื่ออยู่นั่นเด้เดี๋ยวคอยกับบุจื่อบ้านเพิ่นมาไว้แหนเหนาะขอทักทายพี่น้นงนองตรงปลาเนาะ นี่นมากอะ่ะสะพอนได้ออมเขียดมาชูกินเราพี่น้องเนาะเล้วเราไปหาพี่น้องเนาะเขียดกับมิจฉาศปุ้งพี่น,อนอ้องไข่เต็มท่เอ้ยไม่จด้คุณเด้ว เอ็แมแซ่บแซ่บยังกินกับวะใช่านว่าแซ่บเ่ากินเคียอีกินมีไขมันครับก็ยังเลยเนาะไข่เค็มไข่อื่นแซ่บบ่มักบ่ก ไลอยิงหน้าไปประเด็กขึ้นเขาที่น้ำแล้วแหละดูแล้วไปการไปงานต่อนี่เคล็ดใหม่บอ๊ตีกันแล้วมันตีกันแล้วมาโมตีกันพี่ราเนาะ ได้เวลาพอสมควรแล้วนะพี่น้องเนาะวันนี้กิกนแล้วแล้วกินยิ่มหรอบอกแล้วเลยนะอืมเนาะกุ้งหางใหญ่ก็ไม่ไกินกินไวน์เนาะจ้าเนาะยิ่มไวน์คนไม้รี่ได้หนิเชียงมาแล้วเห็น,นบอกเด็ดมาแล้วมาแล้วเนานะบันนี้ก็ชิลจุ๊บคลิปบไปเพี่อนที่นี้เนาะพี่น้องเนานะ บีรยากาสกัดชิดเด้มาเยี่ยมมาย่ามเพื่อนคือเก้านะพี่นอนะนะ้องเนาะสาวกันเนาะฮะวันนี้ก็ขอจะคลิปเดอ้อพี่น้องเดอ้อตัดสบายดีแต่สวัสดีเดอ้อพี่น้องเดอ้อ